กุศล พาหมาแมวไปทำหมันบาปไหมบาปจ้า ทำไมพญามารไม่ตกนรก พญามารตกนรกอยู่แล้วแต่มันยังไม่ถึงวาระ เดี๋ยวเขาสิ้นกรรมจากตรงนั้นเมื่อไหร่เขาก็จะไป เกิดในนรกแน่นอนไม่ต้องกลัว การที่ยังไม่ได้ไปไม่ได้หมายความว่าจะไม่ไปแต่มันยังไม่หมดอายุ ของเทวดา เวลานั่งสมาธิทำไมเรารู้สึกว่าไม่อยากออก ก็ไม่มีอะไรอ่ะก็ไม่อยากออกคือไม่อยากออกก็แค่นั้นอ่ะ เวลานั่งสมาธิทำไมเรา จะมีสอนธรรมตอน บวชบ้างไหมคะในโซเชียลอนาคตไม่มีอะนะ ถ้าอาจารย์บวชแล้วคือตัดหมดทุกอย่างมันเอาไปทำในวัดไม่ได้ วัดที่อาจารย์ไปอยู่เนี่ยมันทำไม่ได้มันจะมานั่งไลฟ์สดมาอะไรแบบนี้ไม่ได้ทุกคนต้องวิเวกหลีกเร้นเข้าป่า ไปภาวนาหมด ต้องรักษาพระธรรมพระวินัย อย่างน้อยก็5 พรรษาแรก คนที่แย่งผัวคนอื่นไปแล้วเจตนาปล่อยท้องเลยมันบาปไหมคะบาป เราจะรู้ได้อย่างไรว่าการเกิดใหม่เป็นของจริง ไม่เข้าใจ ก็การเกิดมันมีทุกวันทำไมเราจะไม่รู้ว่าการเกิดใหม่มีของจริงก็มันเกิดกันอยู่ทุกวันเนี่ยก็เนี่ยเกิดใหม่กันเท่านั้นอ่ะ แล้วอะไรมาเกิดล่ะ ถ้ามันไม่ใช่การเวียนตายเวียนเกิดแล้วอะไรมาเกิดอะไรเป็นเหตุของการเกิดและอะไรเป็นต้นเหตุของการเกิดในครอบครัวนั้นครอบครัวนี้ตระกูลนั้นตระกูลนี้และอะไรเป็นเหตุของการเกิดมาสูงดำต่ำขาวอะไรเป็นการเหตุเกิดว่าเกิดมาต้องพิการซ้ำซ้อนเกิดมาต้องสมบูรณ์ไม่สมบูรณ์อะไรเป็นเหตุถ้ามันไม่ใช่เหตุจากปัจจุบันไม่ใช่เหตุจากอดีต ก็เนี่ยมันก็เป็นตัววัดแล้วเนี่ยก็เห็นได้ด้วยตาเปล่าเนี่ย ใช่หรือเปล่าแค่เราพิจารณาตามที่อาจารย์พูดเราก็จะรู้เลยว่าเออว่ะมันจริง ไม่เห็นต้องพิสูจน์อะไรเยอะแยะเลยก็แค่ย้อนกลับไปดูเนี่ยแต่ละคนเกิดมามันต่างกันเพราะอะไรแสดงว่ามันต้องมีเหตุปัจจัยในการต่างแล้วเหตุปัจจัยนั้นคืออะไรรู้ไหม ไม่รู้เพราะอะไรก็เพราะว่ามันไปเกิดมันจบไปแล้วไงก็ตายไปแล้วก็ไปเกิดต่อไปไง เวลาด่าอาจารย์ด่าเพลินๆเขาเรียกนิวรณ์หรือเปล่าครับเรารู้ได้ไงว่าอาจารย์ด่าด้วยความเพลิดเพลิน เรารู้ในใจอาจารย์เหรอว่าในขณะที่อาจารย์ด่าเนี่ยอาจารย์มีสติหรือว่ามีความเพลินอยู่เรารู้ได้ยังไง รู้เหรอ ฮะ แต่รู้ใจอาจารย์ซะอีกว่ากำลังด่าเพลิน เวลาอาจารย์ด่าจำไว้นะทุกครั้งที่อาจารย์ด่าอาจารย์ด่าด้วยความตั้งใจและสติตั้งมั่น 100% เวลาอาจารย์ด่าเนี่ยอาจารย์ยังไม่มีสติเท่ากับตาสอนธรรมอาจารย์มีสติมากกว่าตาสอนธรรมด้วยซ้ำจะบอกให้ สอนธรรมเนี่ยบางทียังอาศัยความรู้ที่ได้ยินได้ฟังมาศึกษาร่ำเรียนมาประพฤติปฏิบัติมา แต่เวลาอาจารย์ด่าเนี่ยจะต้องสำรวมมากกว่าปกติดังนั้นทุกครั้งที่อาจารย์ด่าอาจารย์จะมีสติตั้งมั่นมากว่าควรพอที่ตรงไหนควรพอประมาณอย่างไรและควรดึงเอาประเด็นไหนมาพูดมาสอนในขณะที่กำลังด่าเพื่อให้เกิดประโยชน์และการด่านั้นต้องเป็นการตำหนิให้เกิดความเจริญเกิดประโยชน์ ดังนั้นการด่าของอาจารย์จำไว้นะทุกครั้งที่อาจารย์ด่านั่นแหละสติสัมปชัญญะเข้มงวดยิ่งกว่าการพูดธรรมอีก ลูกชายบวชพ่อแม่จะได้เกาะชายพระเหลืองขึ้นสวรรค์จริงไหมไม่จริงจ้า แล้วถ้าไม่บวชพ่อแม่จะไม่ได้ขึ้นสวรรค์จริงหรอครับไม่จริงจ้า มันไม่เรื่องไม่เกี่ยวกับเรื่องบวชไม่บวชเลย คนละเรื่องเลยไปคนละอย่างสองอย่าง เมียมีชู้บาปไหมเมียมีชู้บาปจ้ะ พญามารกับพรหมใครอายุขัยมากกว่ากัน พรหมสิอายุขัยมากกว่า พญามารอยู่ในเทวดากามภพ ตอนนี้ไม่สบายใจมากเลยดิฉันตำหนิพ่อแม่เรื่องขอเงินไปเที่ยว ดิฉันบาปไหม อ้าวถ้าเราขอเงินไปเที่ยวก็บาปสิไปเบียดเบียนเขาด้วยความสุขของตัวเองอะนะ หาเงินไปเที่ยวเองไม่ได้หรือไง